สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวนะครับ ได้มาที่ร้อยเอ็ดนะครับ มาตกปลา โคกหนองนาเหมือนเดิมนะครับ3 วัน 2 คืนครับผม อันนี้ก็มาธุระด้วยนะครับ ก็เอาเบ็ดติดรถมาด้วย ชุดเคลื่อนที่เร็วเรานะครับ เป็นคันสไลด์ของจีน รอกที่ใช้ก็เป็นรอกยี่ห้อฟิชชิ่งนะครับ เบอร์ 800 ส่วนเอ็นก็10 ปอนด์ครับผม คันก็คันสไลด์3 ฟุต ครึ่งนะครับ อันนี้ก็มาตกปลาที่โคกหนองนาเหมือนเดิมครับ ตกปลานิล พอได้ทำกับข้าวครับ ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์ ฝ่ามือครับผม ก็ ฝากสวัสดีพี่ๆน้าๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆ เพื่อจะไป ต่อยอดและพัฒนาในการตกปลาต่อไปนะครับผม ใครที่เข้ามาชมก็ขอให้ ร่ำๆรวยๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชม ไปชมคลิปกันเลยนะครับ ว่าเราจะมีตัวกันหรือเปล่า ส่วนเหยื่อที่ใช้ก็ ผ่าคลิป มะขวิดนะครับ ไปดูว่าเราจะมีตัวกันหรือเปล่าครับ ชมคลิปกันเลยครับสวัสดีครับผม ดูตัวปลาครับโคกหนองนาครับผม ดูตัวปลานิลครับ ไซส์100 ตัวโล ดูตัวปลาครับ โอ้ตาย เนี่ยครับ นางฟ้า ไซโบไซโบ
บ่นั่ง
เดี๋ยวมันเปียก ตากฝนมา
อีหลีพ่อ
มันเปียกมันเปียก นี่นะครับ มีเบ็ดคัน2 คันนะครับ แต่ก็ อันนี้เป็นคันสไลด์นะครับ ชุดเคลื่อนที่เร็วของผม ก็มาตกในสระบ่อเล็กๆโคกหนองนาเรา อันนี้เล่นทุ่นนะครับ นี่ครับปลาดึงแล้ว เล่นทุ่นนะครับ ตกปลานิล ดูว่าเราจะมีผลงานกันหรือเปล่านะครับผม ชมกันเลยนะครับ เนี่ยปลากินแล้วครับ
เจ้าเลยปลานี้แล้วตัวนึง ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพ่ออ๋อง พ่ออ๋องได้อีกตัวหนึ่ง
ปลานิลไซโบครับ ปลานิลไซโบ
แป๊บเดียวแล้วก็กลับ
ตัวยังใหญ่ครับผมปลานิล <laughs> ยังไม่โตครับยังไม่โตปล่อยนะครับ มาดูสภาพหมายกันนะครับ นี่นะครับ คืนนี้เราก็จะนอนที่กระท่อมน้อยนะครับ เนี่ยรถจอดตรงนี้เลย คืนนี้เราก็จะนอนที่ ท่อมน้อยปลายนาเรานี่นะครับ นี่นะครับ แขวนเปนอนเหมือนเดิมครับผม นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม นี่ครับห้องน้ำ ทำมาจาก ท่อซีเมนต์ ครับผม บรรยากาศก็ดีนะครับ ต้นไม้ ต้นมะม่วงน้ำเพิ่งลดไปนะครับน้ำลดมาคราวที่แล้วน้ำขึ้น มาวันนี้น้ำลดลงเยอะนะครับประมาณลดลงประมาณเมตรหนึ่งอ่ะ นี่ครับ ปลาตัวไม่โต ตัวโตๆไปไหนหมดไม่รู้นะครับ มารอชมผลงานกันต่อไปครับผม ครับหน้าดินของเรา โอ้ มาแล้ว โอ้ย หลุด นะครับท่านผู้ชม ปลานิล ไซส์สวย กินแล้วนะครับ โอ้หลุดไปตัว ปลานิล หน้าดินมีอาการแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะแต่อ้วนอยู่ กลมบัง นินโบนินโบ จมแล้วครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือ โอเค ได้อย่างนี้สัก5-6 ตัวครับราดพริก อันนี้เป็นบ่อตกปลานะครับ44 ไร่นะครับเขาจะเปิดตกปลาวันที่1นี้นะครับ คันละ300 บาทปลาออกได้หมด อันนี้เป็นหนองแฝงนะครับหนองแฝง พื้นที่44 ไร่นะครับ นี่เลย เปิดตกปลาวันที่1ที่จะถึงนี้นะครับ ใครสนใจเนี่ย ติดต่อได้เลย ออกกลางกันนะครับยามมืดๆค่ำๆ นี่ครับพอได้ทำกับข้าวครับผม พอได้ลาบ นี่ครับผม ตก 2-3 ชั่วโมง เมื่อตอนกลางวันเราเอาไปทำกินแล้วนะครับ7 ตัว ย่างกินแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับตอนนี้รอบค่ำจะเอาไปลาบครับผม กินข้าวครับผม ลาบปลา ต้มปลา ครับผมลาบปลาแซ่บๆครับ ปลาที่ตกได้นะครับวันนี้ นะครับบรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับเราจะนอนที่ กระท่อมน้อยปลายนาเรานะครับ บ้านท่อมครับบ้านท่อม โคกหนองนาเรา นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู360 องศาเลยรอบเลยนะครับ นอนกับผบ.2 คนครับผม นี่ครับผม ทีนี้เรานอนนี่กันนะครับ นี่ครับ สภาพ บรรยากาศ ตอนกลางคืน ตอนค่ำคืนครับพระจันทร์เต็มดวงนะครับวันนี้ วันออกพรรษาครับผม นี่ครับที่หลับที่นอนเรา กระท่อมน้อยนี่ครับ นอนกับปอบอสองคนนะครับวันนี้ บรรยากาศโคตรดีครับ มืดๆหน่อยนะครับ นี่แสงสว่างที่ หนองแสงนะครับวันนี้ บรรยากาศดีครับ ครับผมตกปลาวนไปครับ ตกปลาวนไปครับ รอปลามากิน นี่ก็นั่งตกปลาชิวๆนะครับ ที่โคกหนองนา ชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับมีร่มด้วย อันนี้เรานอนที่นี่นะครับเมื่อคืน นี่ครับผม อันนี้เขาถอนงอกกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศ น้ำลึกนะครับ เห็น ตื้นๆอย่างนี้ เห็นแคบๆอย่างนี้นะครับ น้ำลึกนะครับ ประมาณ6 เมตร 6 เมตรได้ วัดสุดมือแมคโครเลยให้เขาขุด6 เมตร ก่อนหน้านี้น้ำลงไปเยอะนะครับ ลงไปเมตรหนึ่ง เล่นทุนครับ2 คันเลย ตกปลานิลน้อยเล่น ได้มาก็มาทำกับข้าวกินครับผม มาชมกันต่อไปครับเราจะมีผลงานให้ชมกันหรือเปล่าไอ้ที่ได้มาก็ไปทำกินหมดแล้วนะครับ เมื่อคืนลาบ โอเคครับ มารอชมผลงานกันเลย ตัวปลานิล รุ่นเล็กกว่าฝ่ามือครับผม อ้วนๆ ครับทุกคน ร่มตกน้ำลงเล่นน้ำอีกแล้ว
กากันน้ำได้
เอาได้บ่เนาะบัน บ่เห็นว่ายายแพร อยู่ซื้อไหนล่ะ
ซื้อเบ็ดนะ
ฮะ
เบ็ดตั้งสร้างอะไร
โอ้ย
หนักเลยว่ะ อุ่นมาก
โอ้ย โอ้มันกระลากผมมาแล้วอ่ะ กูจะบ่ตายน้ำเขาบ่ โอ้ย อุ้ยมาดึงซอยนะ
อย่าแพ้ไปดึงส่วย
โอ้ยหมดแดงหางบักใหญ่ มีหาตาหมดแดง
โอ้ยน้ำเข้าหูเหรอ บ่ออก บ่ขึ้นวะ
งบมันแหม
ฮุบจ้ะนี่
อีแก้วไม่ได้ออกวางอันขันไม่ดึงซอยแถวนี้มันชั่วบอกเอา
บ่ขึ้นดี
<laughs>
บ่มาเลย
บ่มากระถิ่มไว้หั่นล่ะ
อ้าวจะมันเอาหุ้มกูอีอ่ะ
แทนที่สิงับมันก็ไว้
งับจะไหนมันตกละ
อืม เล่นโลดเล่นน้ำ
โอ้ย หน้ามันก็เลิกเนาะ
มันก็เลิกอะ
เลิกเขาที่ตาย
ว่าไงอ๋องมากกัน
โอ้ย
เที่ยรุ่นยาสกลางบาทนี่
โอ้กบานสี่เหลือกัน มีแพ้หักเมื่อล่ะ
ลากขึ้นมา
มีแพ้พุ่มหั่ง
ห่างเลยไงแพ้หุ่มเจ้าอ่ะเนี่ย
นานครับเลย
ยังไม่เพิ่งจ้องเจ้า
เหลือแต่บาลัง โอ้
เอามาก็มาสุบกลับได้มันมีตัวล็อกมันอยู่นะ
งับเลย
นะเดี๋ยวก็ตีกลับกลางออก ก็งับตรง
ลมตกน้ำครับทุกคน
ที่ลมตกน้ำตกมาตรง
โอ้ย
แล้วมาบ่กลางกันนี่นั่งหัว
โอ้แดงครึ่งตัวนี้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
อีปุกยังขอรอสิ
กินแล้วแต่ตัวนิดเดียวไม่ใหญ่ จะใหญ่หรือเปล่าครับ ตัวปลาครับผม มาแล้วครับทุกคน <laughs> ดูลมครับ ฟ้าก็มืดมาแล้วครับ สายฝนจะตกครับผม สายฝนจะตกครับ เอาอยู่ไหมเนาะคืนนี้ ลมก็ปลิวแล้วครับลมมาอย่างแรงครับผม มืดมาแล้วนะครับก้อนนี้ ตกหรือเปล่าไม่รู้แต่ลมแรงถ้าทำท่าจะตก รู้ฝนประกอบการกันนะครับวันนี้ รู้ผลประกอบการกันนะครับ วันครับผม นี่ครับผม ปลานิลไทยที่สวยครับผม ทั้งลมทั้งฝนจะมานะครับผม เนี่ยมือตื้อๆเลย ฝั่งนี้สว่างจ้ะ แก้งจ้ะนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้มือตื้อๆครับผม แต่ตกน่าจะแรงตกไปรอบนึงแล้วนะครับ <coughs> ลมก็แรง เปิดตื้อๆครับผมเราก็ตกปลากันต่อไปครับ ยังสู้ไม่ถอยครับผมของมัก ส่วนผบ.นอนให้กำลังใจอยู่ในอู่นะครับผม ตาเหลี่ยมม่องๆอยู่ นอนให้กำลังใจอยู่ นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืนครับผม ตกปลาเหมือนเดิมครับนั่งตกปลาวนไป นี่ครับผม
มันบ่หลายเครื่องถังมันหน่อยก็เครื่องถังมันนะบ่จังไหนฮะ
ขีดเดียว
เจ
นี่ครับผม
จักแล้ว
คืนที่สองบรรยากาศคืนที่สอง วันนี้มีฝนตกปล่อยๆลงมาครับ
ว่าฉันนะพ้องกับอัน ไอ้ออกที่ว่าจะเป็นโมบักจูนติ ยายแพ้เป็นเพื่อนไหมไม่ อะไรใครเป็นเพื่อน
อันนี้เล่นทุ่นไฟนะครับผม ลองเล่นหน้าดินไม่กินนะครับลองเล่นทุ่นไฟดู ทุ่นไฟนะครับตอนกลางคืนอันนี้ไม่ใช่กระสือนะครับ เป็นทุ่นไฟมาลอง ลุ้นกันดูนะครับว่าจะมีตัวไหม วันนี้หรือปลาไม่กินกลางคืน นั่งจ้อมทุ่นต่อไป นั่งจ้องทุ่นต่อไปครับทุกคน วันนี้ปลาไม่กินนะครับผม เนี่ย เล่นทุ่นไฟไว้สองคัน เหมือนเดิม พระจันทร์เต็มดวงปลาไม่กินเบ็ดครับวันนี้ดูพระจันทร์กำลังจะขึ้น นี่ครับพระจันทร์ เต็มดวงกำลังจะขึ้นปลาไม่กินเบ็ดครับ วันนี้ก็มีเมฆหมอกอยู่นะครับกลางคืนน่าจะตกอีก หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่เรามีร่มด้วย เอา ถ้าไม่กินก็จะ นอนแล้วนะครับ ถ้าไม่กินก็จะนอนแล้วนะ นี่ครับปลาตัวแรกค่ำคืนนี้ครับผม ใช้น้อยเลย เก็บแล้วครับทุกคนปลาไม่กินครับ ดึกแล้ว 3-4 ทุ่มแล้วครับเก็บแล้วไม่กิน วันที่3ครับ วันนี้ประมาณ ใกล้ๆเที่ยงเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ มาดูว่าเราจะมีตัวมีผลงานกันหรือเปล่า ที่ตกไปก็เอาไปทำกินหมดแล้วนะครับอันนี้มาตกเอาใหม่นะครับผม มารอชมมาเลยครับผม พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ นี่ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พระจันทร์ตกไปแล้วดูบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศบ้านสวนท้องไร่ท้องนา เดี๋ยวผม เมฆ นี่ครับ อยู่ในเมืองกรุงไม่ให้เจอนะครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้ นี่ครับต้องมา ต่างจังหวัดเท่านั้น ดูครับท้องฟ้าขาวเมฆขาว บรรยากาศดีครับเย็นๆครับ ประมาณ26-27 องศาครับตอนนี้ เย็นนิดๆ บรรยากาศโคตรดีครับพี่น้อง อยากจะฟินนั่งตกปลาบนปลาย ประกอบการครับวันนี้ นี่ครับผม ประมาณ5 กิโลได้ครับผม ใส่ถุงลงกรุงเทพแล้วครับ
นี่เราก็ ถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ เดินทางกลับแล้วครับผม เก็บความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ความทรงจำดีๆ เดินทางกลับแล้วนะครับ วันนี้
ครับผมสำหรับใครที่เข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ อ๋องตกปลา พากินพาเที่ยวนะครับ จะมีกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วก็ ใครที่เข้ามาชมก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ